ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป้าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเรามาเจอชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณค่าของการท่องเที่ยวคืออะไร วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ ก็คือหมู่บ้านท่านหญิง ลุ่มน้ำคลองยันอำเภอวิภาวดี
เดิมเนี่ยชื่อบ้านมะลุ
ชื่อบ้านมารวก
คนที่นี่เนี่ยเขามีความรักในท่านหญิงวิภาวดีครับ
ก่อนเป็นป้าเป็นดงมาไม่มีทางนุ่นไม่มีทางไรนะถ้าไปตลาดก็คือต้องไปเรือ
ชาวบ้านที่นี่ไม่ได้เรียนหนังสือท่านมาเปิดโรงเรียนแล้วก็เป็นผู้สอนปฐมฤกษ์
แล้วท่านก็มาสร้างเรื่องของอาชีพให้กับชาวบ้านที่นี่นะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ
ท่านก็ได้พระราชทานนามโรงเรียนว่าโรงเรียนบ้านท่านหญิง
แล้วอำเภอให้เป็นอำเภอวิภาวดี
คนในพื้นที่ก็ยังรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดนะครับ
หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิต
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมีชื่อที่เปลี่ยนไปมาเป็นอำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
การเดินทางไปลุ่มน้ำคลองยัน ใช้เส้นทางกรุงเทพสุราษฎร์ธานี ใช้ทางหลวงหมายเลข 41 ถึงสามแยกควนราอำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วเลี้ยวขวาตรงเข้าสู่อำเภอวิภาวดี ประมาณ 50 กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านท่านหญิงวิภาวดี ลุ่มน้ำคลองยันครับ
ออกจากกรุงเทพมา6 โมงเช้า
ลงใต้ลงใต้
แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆฮะ
ผลไม้ขายข้างทางเยอะมากครับแถวเนี้ยมันเป็นจังหวัดแรกของการลงภาคใต้ก็คือชุมพรอันนี้เขาขายยังไงครับ โล 40 บาท อันนี้ราคาลดหรือยัง
ไม่นี่ขาย50
อ๋อขาย 50 ให้ 40 คนใต้เนี่ยส่วนมากใจดีทุกคน
ใจดีไหม
ใจดีครับ
ขอบคุณครับ มาถึงที่นี่ก็เห็นภาพบรรยากาศของแสงที่เป็นแสงตอนช่วงสุดท้ายเหมือนเป็นแสงสุดท้ายก่อนที่พระอาทิตย์จะตก แล้วมันทำให้ท้องฟ้านี่สวยมาก มาถึงเจอกับพี่ศรีพี่ศรีออกมาต้อนรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะแล้วก็พาไปดูบ้านมีให้เราเลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งริมน้ำก็ได้นะครับ หรือจะเป็นบ้านของพี่ศรีก็ได้
ฝากเนื้อฝากตัวขอกินของอร่อยๆที่นี่ วันนี้ทำกับข้าวอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกไม่ยอมบอกนะ
เราจะเซอร์ไพรส์
แล้วก็มี
ปลาทู น้อยอยู่ใจคือบอกว่าแล้วก็ใช่มีเหรอ ไม่พอเห็นเขาหล่อๆแล้วที่ใจอ่อนอ่ะ
กินกันหลายคนครับมื้อนี้กับข้าวมาบ้านบ้านละอย่างบ้านละอย่าง ขี้มิ้นก็คือขมิ้น
ใช่ ไข่ต้มขมิ้น
คือเรามาช่วยกันยกมาทักทายกันนี่คือการที่เราได้เจอกันครั้งแรก
ตื่นมาเช้านี้นะครับโอ้โหอากาศสดชื่นมากๆครับถ้าได้ตื่นมาตอนเช้าคงจะเห็นว่าที่นี่หมอกเยอะมากครับมีหมอกนะครับอยู่รอบๆเพราะว่าที่นี่มีความเขียวชอุ่มแล้วก็มีความชื้นสูงนั่นเองนะครับเพราะป่าไม้เยอะก็เลยทำให้มีหมอกที่เราเห็นได้ตอนเช้าๆแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ศรี
ค่ะ
ลำน้ำตรงนี้นะครับนี่ก็คือ
สมัยก่อนเขาเรียกคลองยันพอมาตอนนี้เราก็ใส่แม่น้ำลงไปด้วยไง
ครับ เมื่อก่อนอาจจะเรียกเป็นคลองแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะใหญ่ขึ้นมันอาจจะกว้างขึ้นนะก็เลยเรียกว่าเป็นแม่น้ำคลองยันแล้วก็จะไหลไปเรื่อยนะครับสู่แม่น้ำตาปีแล้วก็ไหลสู่อ่าวไทยต่อไปนั่นเองนะครับ
ขึ้น กว้างขึ้น
ต้นสูงๆที่อยู่ด้านหลังนบนุ่นนะฮะเห็นเงี้ย นั่นไม่ใช่ต้นยางนะฮะบางคนคิดว่าเป็นยางนาใหญ่ๆจริงๆแล้วมันคือต้น
ค่ะ ทุเรียน
ทุเรียนโอ้อายุ
พื้นบ้านตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าชาวบ้านธรรมดานะเขาจะเรียกเป็น สวนพ่อเฒ่าสวนแม่เฒ่ามันจะมีครบทุกอย่างมีทั้ง เงาะทุเรียนลางสาดมังคุดลองกองหรือว่าจะเป็นกล้วยหรือว่าจะเป็นผักพื้นบ้านอะไรทุกชนิดจะอยู่ในสวนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหมด
ครับ อายุเขาเป็นร้อยปีไหมครับอย่างนั้น
ค่ะก็ประมาณ
เป็นร้อยปีนะครับสูงขนาดนั้นได้นี่อายุยาวนานมากเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังออกลูกอยู่
ค่ะ เยอะ ยังออกลูกอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมาปลูกเป็นทุเรียนพันธุ์ไง
ครับ
มันก็ต้นน้อยๆต้นเล็กๆอย่างนั้นนะบางคนก็คิดว่ามันไม่มีค่าทุเรียนพันธุ์ราคาดีกว่าเขาก็เลยโค่น
เราคิดว่าทุเรียนพันธุ์ก็จะมีเกลื่อนไปฮะต่อไปเนี่ยทุเรียนบ้านก็จะไม่มียังไงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ
เกลื่อน
ที่เห็นด้านหลังนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนที่นี่นะครับก็คือการนำยางเนี่ยมารีดให้เป็นแผ่นส่วนใหญ่คนที่นี่ 80% ครับเราเช้าๆจะเห็นเลยครับขับมอเตอร์ไซค์กันไปนะครับไปกรีดยางนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูครับขั้นตอนของการที่เราจะทำนี่
80% จะเห็น กรีดยาง มีน้ำยาง
น้ำกรด
น้ำธรรมดา
3อย่างเอาไปผสมกันแล้วก็ลงใส่ในพิมพ์เราก็จะ
ตั้งเอาไว้ให้มันแข็ง
ให้ แข็ง
แล้วก็เอาไปตบให้มันเรียบๆแล้วก็พาไปเข้าจากลื่น
2 ครั้งจากลายที่เป็นลายๆ
ครั้งเดียว
แล้วก็วางเอาไปตากจนกว่าจะเปลี่ยนสีนะครับเราก็จะเอาไปเก็บอยู่ในโรงเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะเอามาชั่งกิโลแบบนี้แล้วก็ขึ้นรถไปขายนั่นเองครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
รับมีดกรีดยางครับ
รับมีดกรีดยางตามภาษาของทางใต้นี่เขามีชื่อเฉพาะไหม
เดิมเมื่อก่อนเขาเรียกเจบอง
เจบองอ๋อมีดเจบองแล้ววิธีการรับมันมีรับนอกรับในยังไงบ้างครับ
อ่า ผมก็รับข้างในเยอะไว้ก่อนมันจะตัดนิ่มมือดีเมื่อก่อนผมก็รับไม่เป็นนะก็ศึกษาจากคุณลุงถ้ารับนอกเยอะแบบนี้เพราะว่ามันให้แต่แท้จริงคือมันกรีดไม่เข้าเด็กกรีดไม่เดินอ่ะมันต้องกด
ครับ
เมื่อยมันเลยพวกข้อเนี่ยต้องกดอย่างนี้เลย
ครับ
ต้องใช้แรงกดตรงนี้
เห็นไหมครับท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปถามเกี่ยวกับเรื่องภูมิปัญญานะฮะจากผู้เฒ่าผู้แก่คนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณเนี่ยเขา
ใช่ต้องไปหาพวกกับรุ่นก่อน อ่า
มีความรู้อะไรที่เราสามารถบอกให้เราเนี่ย
ใช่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 
ได้รู้ได้นะโบราณเขาว่าไว้ยังไงเราต้องถามเขาครับ ที่นี่เขามีการทำมีดด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ
สั่งตามออเดอร์ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านอายุยังน้อยด้วย
ใช่ใช่เนี่ยผมว่าน่าจะน้อยที่สุดนะ
นะครับ ได้มาตรงที่เขาตีมีดได้เห็นป้ายที่เขาเขียนว่าสู้เพื่อแม่นะครับที่เห็นเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือมีดที่ใช้ในการกรีดยางหรือว่าตัดยางนั่นเองนะครับมีตั้งแต่เป็นสแตนเลสนะครับใครที่ชอบแบบเหล็กเลือกได้เหมือนกันตามราคาที่แตกต่างกันออกไปยากไหมครับตีเหล็ก
แต่ว่ายากก็ยากแต่ถ้าสนใจก็เป็นไม่นานอยู่ที่ความมุ่งมั่นของเรา
แรงทุกแรงที่เขาตีลงมาที่เหล็กที่ร้อนเป็นไฟแดงๆเนี่ยนะครับเขาทำเพื่อบุพการีของเขา
หาเลี้ยงครอบครัว ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจไม่ได้เปลี่ยว รู้จักสมาธิ
คนในนี้เขาก็จะไม่ได้สั่งมีดกรีดยางที่อื่นไม่ได้ไปซื้อข้างนอกคือมันเป็นการช่วยเหลือของคนในท้องถิ่นเดียวกันนะครับที่สำคัญครับเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับผมว่าถ้าเกิดบ้านของคุณเนี่ยมีคนทำอาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นอาชีพของคนดั้งเดิมอ่ะช่วยกันอนุรักษ์ครับแล้วก็อุดหนุนสิ่งที่อยู่ในชุมชนของคุณเองไม่ให้มันสูญหายไปไปเรียนมาจากไหนครับ
เรียนมาจากอา
อาเป็นคนสอน อ๋อแล้วให้เรียนรู้ในเรื่องของการตีเหล็กมาอายุเท่าไหร่ครับ
24ครับ
24 ปีเองนะครับนะฮะแต่ว่านี่ครับนี่คือเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่ยังอนุรักษ์นะครับในเรื่องการตีเหล็กหรือว่าตีมีดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปกรีดยางกันครับกรีดยางเคยกรีดหลายครั้งแล้วครับรู้ครับว่าการกรีดเนี่ยถ้ากรีดดีเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำยางเนี่ยไหลออกมาได้เยอะ
กรีดยางต้องเร็ว
เราต้องกรีดแล้วหนีน้ำยางให้ได้ครับ เราต้องหนีให้ทันครับต้องหนีให้ทันครับแต่ถ้ากรีดไม่ดีกรีดเข้าไปลึกไปโดนตัวต้นยางครับมันก็ทำให้เกิดแผลนะฮะหน้าเขาจะเสียไปแล้วยางเขาจะไม่ออกนะฮะอย่างนี้กรีดได้ไหมฮะ
พอไปได้
พอไปได้พอจะมีสวนยางกับเขาได้ไหมฮะ
ได้แต่ว่านั้น2 ปีต้องโค่นต้นนี้ โดนแบบนี้ทุกวัน
พี่นพเป็นคน สนุกสนานครับเจอผมครั้งแรกเขาก็สอนให้เรารู้ว่าต้องลงมาจริงๆแล้วมาสัมผัสจริงๆถึงจะรู้ว่าการท่องเที่ยวแบบนี้มันเป็นแบบไหน พี่นพเลี้ยงอะไรไว้บ้างครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูไก่
ปลาอะไรครับพี่
ปลาดุก
พี่เลี้ยงในโอ่งอย่างนี้เลยครับ
ใช่ใช่ปลาพอเพียง
เลี้ยงกันแถวนี้เลยเหรอฮะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องให้ทุกวันวันหนึ่งนี่
1 ครั้งหรือ2 ครั้งก็ได้
ข้างล่างนี่คือเป็นน้ำเฉยๆหรือมีดินมีอะไรให้เขาไหม
ไม่มีดินให้หน่อย
อ๋อมีดินเพราะว่าปลาดุกเขาชอบดิน
ใช่ไม่ตัวนี้มันจะได้ปุ๋ยด้วยนะต้นไม้เนี่ยต้นไม้ใบไม่เคยใส่ปุ๋ยใบมันจะดำคือเราถ่ายน้ำมันนี้ก็เราไม่ทิ้งเปล่าก็ได้ต้นไม้
น้ำที่เราถ่ายมานี่ก็เป็นเหมือนกับ
อันนี้ผักกูดผักหวานจะปลูกหลายๆอย่างไว้ตรงนี้ว่าที่โอ่งเนี่ยอยากได้เป็น มีกินครบอ่ะ
ที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ครับรอบๆนี้ครับก็จะมีการปลูกต้นไม้ต่างๆเยอะแยะมากต้นมะพร้าวนะครับมีเงาะมีทุเรียน
มันเน้นไว้กินเหลือก็ขาย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องวิ่งหาเลี้ยงปลาก็เราไม่ต้องวิ่งไปร้านค้าใช่ไหม
ครับ
อยากกินก็ตักมา นี่หมูเป็นหมูเลื่อนลอยนะผมจะย้ายคอกไปเรื่อยๆเพราะว่าตรงนี้มันดินมันไม่ดีก่อนมัน
ก็คือเราต้องย้ายเขาออกไปเพื่อเราจะเอาปุ๋ยตรงนี้
เอาปุ๋ย วิธีเลี้ยงคือให้กินแบบธรรมชาติให้กินกล้วยกินมะพร้าววันละ2 มื้อ
ก็เลี้ยงง่ายนะครับเขากินกล้วยเราไม่ต้องไปหาซื้ออาหารหมูอะไรไม่จำเป็น
กินง่าย ใช่ใช่คือลดต้นทุนเรื่องอาหารตอนเย็นก็ให้กินอย่างละ
มีอย่างอื่นใช่ไหมครับ
มีอย่างอื่นอันนี้ก็
อะไรครับ
สมรำ
ในกระทะนี่ให้อะไรกินฮะ
ต้นบุก
อ๋อบุกต้ม
ใช่ก่อนมันไม่มีอาหารนะเลี้ยงหมูสมัยโบราณนะ
ครับผม
สมัยรุ่นแม่เราเด็กๆนะ
ที่เขาบอกว่าเอารำเอาบุกเอาหยวกอะไรต่างๆนี่คือ
ใช่ใช่ใช่คือเลี้ยง
หมูกินหยวกนี่คือเอาพวกนี้แหละครับเวลาพี่มาฟันพี่ฟันยังไงอะต้นบุก
ก็ตัดเลย
ตัดตรงนี้เลยแล้วให้เขางอกขึ้นมาใหม่
สับ มันก็ขึ้นใหม่ละ เพราะมันเป็นคล้ายเป็นวัชพืชแล้วก็เรามันให้หมูกิน
พี่นุชเขาสอนให้เรื่องของการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์คนที่นี่เขาจะมีการปลูกจิตสำนึกด้วยครับให้กับนักท่องเที่ยวทำไมเราต้องมีความคิดแบบนี้ด้วยครับพี่
เพราะว่าเรื่องภาวะโลกร้อนนะภาวะโลกร้อนแล้วก็อยากให้คนปลูกต้นไม้เป็นบางคนคือปลูกไม่เป็นการปลูกต้นไม้ฝังต้นไม้ไม่เหมือนกันนะปลูกไม่เป็นมันก็ตายนะ
นั่นไปรออยู่แล้วครับ มาครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่อะไรครับ
พี่เพชรครับผม
พี่เพชรพี่อะไรครับ
พี่ขาว
วันนี้เราจะมาปลูกต้นอะไรกันครับ
มาปลูกต้นเขี้ยมครับผมเป็นไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาพี่เพชรกับพี่ขาวทำให้กับนักท่องเที่ยว
พี่ รักการปลูกต้นไม้นี่เป็นชีวิตจิตใจเลย
ต้นไม้มันดียังไงกับตัวเรา
เยอะมากในเรื่องของอากาศอย่างน้อยเราก็ได้ออกซิเจนจากต้นไม้เรามีอากาศดีๆหายใจ
ทำไมพี่ขาวถึงอยากปลูกจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาให้เขาอยากปลูกต้นไม้แบบนี้ล่ะครับ
อยากจะให้คนที่เขาไม่เคยรู้ว่าต้นไม้มันมีประโยชน์ยังไงให้เขาได้รู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างนี้นะ
ถ้าไม่มีป่ามันก็จะก่อปัญหาหลายๆอย่างตามมาครับก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วม
ครับ ครับ
ปัญหาหนึ่ง
ถ้าเราไม่ช่วยกันนะครับไม่อนุรักษ์ป่าไม่ช่วยเหลือกันแล้วนะครับเราก็จะทำให้ ป่าเนี่ยมันหมดไปด้วยเขาบอกว่า
อยากให้ปลูกตั้งหนึ่งต้นแล้วก็
มาคนนึง อยากจะให้ หนึ่งคนหนึ่งต้นผมบังคับให้ตากล้องนะครับเขาไปปลูกต้นไม้ครับเพราะทุกคนจะได้ปลูกช่วงที่ว่างผมก็เลยเป็นตากล้องเองครับ
ก็ดีใจมากเพราะว่าได้เห็นคนจากภายนอกได้เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ปลูกต้นไม้
มาในป่านี้เราก็จะเห็นนะครับว่าต้นไม้นี่เยอะมากถ้าเกิดคุณเดินมากับคนที่ในพื้นที่นะคุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวของสมุนไพรเนี่ยเกิดน้ำเพนอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าต้นกลักเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งครับมองแล้วเหมือนจะเหมือนต้นบอน
ต้นกระ เหมือนต้นบอน
เหมือนต้นบอนมียางอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันไหมครับ
มี มันเป็นยางเหมือนกัน
ยางเหมือนกัน
เราใช้หัวมันไปต้มน้ำกินลดความดันหรือว่าเบาหวานอันนี้มันเป็นต้นบางบายเราไปต้มเอาน้ำให้เด็กกินหรือว่าเราเอาใบ หรือว่าเอารากไปขนแล้วก็ไปขยี้ทาหน้าท้องเด็ก ที่ท้องอืดท้องเฟ้อทำให้เด็กก็มีอาการทุเลาขึ้นมาได้
อ๋อนี่
มันเป็นบางส่วนหลายๆชนิดที่มีอยู่ในป่าชุมชนของหมู่บ้านท่านหญิงตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีเราได้ อนุรักษ์มาประมาณ20 ปีแล้ว
มาเรามาตรงนี้นะครับเราจะมาทำฝายกันครับเป็นฝายที่ใช้ในการชะลอน้ำนะครับวัสดุที่ใช้มีอะไรบ้างครับพี่
ใช้ไม้กับหินกั้นเป็นคอกกว้างประมาณ 1-3 เมตรครับแล้วก็ความลึกก็ประมาณครึ่งถึง1 เมตรนะครับไม้ส่วนมากก็จะเป็นไม้ไผ่
หินก็อยู่แถวๆนี้เก็บมานะครับมากองกันเมื่อก่อนเราไม่มีฝายผลกระทบจากการไม่มีฝายมันมีอะไรบ้างพี่
เนื่องเวลาน้ำมาน้ำใหญ่มาฝนตกก็จะพาดินโคลนพาตะกอนอย่างรวดเร็วลงไปสู่คลองยัน
ชาวบ้านได้เอาประโยชน์จากน้ำตรงนี้ไปใช้บ้างไหมครับ
ก็จะนำน้ำตรงนี้ไปใช้ในสวนนะครับเป็นรดต้นไม้อะไรพวกนี้ครับปลาอะไรพวกนี้อยู่จะเป็นพวกไอ้หอยโข่งก็สามารถมาหาได้
เหนื่อยครับเรื่องการได้ทำฝายเขารู้ครับว่าคุณค่าของการมีฝายเนี่ยมันช่วยยังไงบ้างมันเกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันครับแค่คุณอยู่กับที่ส่งยื่นแค่นี้ ใช้เวลาไม่นานฝายเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเสร็จแล้วครับ
เครับเรียบร้อย
สร็จแล้วนี่ครับ คือพลังของความร่วมมือร่วมใจกันนั่นเองนะครับ ประสบการณ์ในการล่องแก่งเคยล่องมาแล้วครับเคยไปล่องทางภาคเหนือเคยไปล่องทางภาคกลางแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ครับ ลงเรือยางมีทั้งแบบวัยรุ่นมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่สนุกสนานมากนะครับเวลาก่อนที่จะลงไปเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับอุปกรณ์ในการ safety ต้องเตรียมอะไรบ้างครับพี่
หมวกครับหม
หมวก
วกครับป้องกันการกระแทก
นะฮะ safety บางส่วนได้
แล้วก็ ชูชีพ
ครับ
ต้องสวมตลอด
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะลงไปล่องแก่งนั่นเองนะครับ ลุย เขียวชอุ่มครับที่นี่ยังมีป่าไม้ที่สมบูรณ์มีแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำให้คนที่นี่ครับสามารถได้ใช้ประโยชน์ได้ สนุกดีครับน้ำเย็นดี ก็ เป็นบรรยากาศของการมาล่องแก่งนะครับจะให้อยู่บนเรืออย่างเดียวผมว่ามันคงไม่สนุกฮะลงมาเล่นน้ำลงมาสัมผัสกับ ความเย็นของน้ำบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นครับเขาช่วยกัน น้ำมันแรงครับแล้วพอจังหวะที่น้ำมันไหลไปบางคนขึ้นฝั่งได้แล้วแต่บางคนนะครับมันพยายามจะตีเข้าฝั่งมันตีไม่ได้มีการต่อตัวกันนะครับแบบรวดเร็วมากปุ๊บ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 แล้วแถวจะออกไปยาวครับเขาจะมาต่อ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 กันแล้วก็ดึงกันเป็นเชือกครับแล้วก็ดึงตัวเองเนี่ยเข้าฝั่งไปได้
น้ำเยอะไปนิดนึงคว่ำลำแรกครับลำที่หนึ่งแต่ก็สนุกครับได้บรรยากาศแปลกๆใหม่ๆหลายอย่าง
ได้ครบ ทุกอารมณ์เลยครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งสนุกแล้วก็เป็นกันเองครับ ขอบคุณมากๆทุกคนครับแหมทำให้ผมสนุกมากๆเลยนะฮะ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังวัดผ้าอยู่ค่ะ
วัดผ้าอยู่แล้วครับหูผ้ายาวมากเลยครับอันนี้ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
จ้ะ ประมาณ52 เมตร
นี่50 กว่าเมตรนะครับนี่ช่วยกันพับนะครับประมาณเกือบ10 คนต้องชั่งด้วย ชาวบ้านเนี่ยทุกๆคนเนี่ยมากันทุกวันไหมครับ
หลังจากกรีดยางเสร็จแล้ว
เขาได้อะไรจากการที่มาตรงนี้บ้างครับ
มีรายได้เสริม
กี่กิโลครับ อ๋อ มือยังกดอยู่ <laughs> 10 กิโลกับอีกประมาณ5 ขีดได้ไหมครับ
แล้วก็ไปบอกเขาว่า10 โลครึ่ง
10 โลครึ่งจ้าไปบอกห้องไหนครับ อ๋อห้องซ้ายมือเดี๋ยวไปบอก
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
เอาบินมาด้วยเหรอฮะได้ครับได้ครับ
เติมเต็มความรัก
นี่ครับ ของพี่ประภัยครับ10
ให้หัวใจ
โลครึ่งครับใบนี้ใช่ไหมครับ เราได้ใบมาแล้วครับ ได้แล้วติดผ้าเลยครับ แต่ว่าลายผ้าเนี่ยถือว่าเป็นลายดั้งเดิมเลยนะครับมีลายอะไรบ้างครับ
มีลายลูกแก้วเล็ก
ลายนี้เป็นลายเก่าแก่เลยตั้งแต่สมัยก่อน
ลายเก่าแก่ค่ะแล้วก็ดอกพิกุล
นี่เป็นลายพิกุลอีกหนึ่งลายนะครับ
ค่ะ แล้วก็ลายวิภาวดี
นี่ครับเป็นลายวิภาวดีนะครับอันนี้เป็นลายที่คิดค้นกันขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อนะครับให้เกียรติกับท่านหญิงวิภาวดีรังสิตด้วยนั่นเองนะครับนี่ทำกันในชุมชนเลยไหมครับ
ค่ะ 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 โครงการพระราชดำริจ้ะ
จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคนที่นี่นะครับก็รู้จักที่จะเรียนรู้นะครับตั้งแต่ปี
จ้ะ
2539 มานะครับได้เรียนรู้มีอาจารย์มาสอนแบบนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงตัวแล้วก็อยู่ได้กับการทอผ้านี่เป็นอาชีพเสริมนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการส่งเข้าไปที่วังสวนจิตรลดาด้วย
ค่ะ 39 จ้ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ฮะ เขาเรียกว่าวีได้
หวีได้
จ้ะ
หวีเพื่ออะไรครับ
วีเพื่อจะเอาไปซื้อต่ออีกที
เอาไปเข้าม้วนแล้วก็ทอ
เอาไปเราต่ออีกทีก่อน
แม่ประภัยครับแล้วอันที่เขาม้วนๆมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
หัวหก
หัวหกนะที่ม้วนๆมาเนี่ยครับ
พอบางคำต้องแรงใต้บางคำต้องแรงกลาง <laughs> เตาหัวโอ้อะ
<laughs> กว่าจะได้มาเป็นผ้าสักผืนหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามนะครับในการที่จะช่วยกันนะครับกว่าจะมาออกเป็นเส้นนะฮะได้นะฮะอย่างเงี้ยแล้วนำไปทอได้เสียเวลานานมากครับ ตรงนี้เนี่ยทุกทีครับเวลาทอกันไปก็คุยกันไปนะสนุกสนานนะนี่เป็นความน่ารักของคนที่นี่ครับมีเจ้าของบ้านโฮมสเตย์ที่ไปพักก็มาฮะมาทอเขาด้วยการเรียนการสอนตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนด้วยใช่ไหมครับเนี่ยที่นี่เขาจะมีการสอนให้กับเด็ก ๆที่นี่ด้วยครับ เพราะเด็กๆทุกคนจะได้ปลูกฝังการทอผ้าแล้วเป็นลายดั้งเดิมของชุมชนของตัวเองของชนบทของตัวเองเนี่ยนะครับแล้วต่อไปเนี่ยลายพวกนี้จะได้ไม่สูญหายไป เก่ง คนนี้ครับทอมันมากครับ ทอจนหมดแรงครับก็เลยมานั่งตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้แหละครับเขากำลังต่อทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะครับใช้เวลาแค่ไหนดูครับ แค่ดูนี่ก็ปวดหัวแล้วที่ศูนย์ศิลปาชีพนี้นะครับผมยังได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นของคนที่อยู่ที่นั่นนะครับเขารักกันผมไปนั่งดูฮะ นั่งดู ไปเรื่อยๆเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำครับแล้วมันไม่ต้องการอะไรมากมาย
นี่เป็นเรื่องได้มานั่งซุป ไม่ได้ห้องเรงงั้นแต่ทำเรื่อยๆกับเพื่อนนุกเนี่ยก็มาเที่ยว ให้มาเยี่ยมบ่อยๆ
ชีวิต ที่ได้อยู่อย่างเรียบง่ายและมีความสุขเท่านั้นก็เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้วครับ เป็นครั้งแรกครับที่ได้เข้ามาพักโฮมสเตย์แล้ววันที่2ที่เราจะต้องเปลี่ยนที่พักครับ คือเปลี่ยนจากที่แรกนะครับไปอีกบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังที่2เนี่ยฮะเขาเพิ่งเข้าร่วมโครงการของการทำโฮมสเตย์ครับ
ก็ดีใจที่ว่ามีหน่วยงานข้างนอกเข้ามาค่ะ จะตกบกพร่องอะไรมั่งเรื่อง หมอนเรื่องผ้าห่มเรื่องที่นอนอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะต้อนรับยังไงแล้วมีคนเข้าไปนอนในบ้าน
ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาหมู่บ้านเราก็จะได้เป็นที่รู้จัก
เป็นเหมือนกับเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนของการทำโฮมสเตย์ที่ต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนี่คือกฎของโฮมสเตย์ครับ ได้ทำแกงเหลืองครับปลากระพงกับ มะละกอแกงส้มเนี่ยนะครับคนใต้ต้องมีเครื่องแกงเครื่องแกงเขาทำสดๆเขาทำตรงนั้นเขาตำตรงนั้นแล้วเขาก็ทำแกงออกมาแล้วกินตรงนั้นเลย ของแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว ผักเหมียงมันเป็นของทางใต้ครับผัดกับไข่ใส่กระเทียมลงไปเจียวนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นก็น้ำมันหอยใส่ลงไปแล้วก็ผัดรวมกับไข่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับก็แล้ว โอ้โห อันนี้ของแท้ มัมหมี่ยังชิดซ้ายเห็นพักยังชิดขวา ที่หาทานยากเหมือนกันอย่าง ลูกกล้วยเนี่ยครับเป็นกล้วยเล็บมือนางแล้วใส่ไก่ เราได้เรียนรู้ภาษาของที่นี่นะครับอย่างพริกแถวบ้านอาจจะเรียกดีปรีที่นี่เรียกลูกเผ็ดแต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันมันมีความแตกต่างกันนั่นคือเสน่ห์ถ้าคุณมาคุณได้เรียนรู้มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมออย่างจำปาดะ ผมเรียกว่าจำปาดะที่นี่เขาเรียกจำปาเฉยๆเขาบอกว่าการจะกินให้อร่อยเนี่ยต้องทอดแต่ว่าที่นี่เขาทำแบบใส่มะพร้าว มีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็มีน้ำปูนใสน้ำตาลเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็มาทอดบนน้ำมันแต่น้ำมันที่นี่เขาจะใส่ ใบเตยด้วยครับจะได้หอมๆนี่ฮะเป็นของทานเล่นที่นี่โอ้ยดูน่ากินมากเลย
คนใต้ เสียงดังเสมอฮะ เสียงดังดูเหมือนว่าเหมือนโกรธกันนะครับเหมือนทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วเขาเอ็นดูเราอะครับเขาช่วยกันสุดท้ายแล้วอาหารมันก็ออกมาสำเร็จแล้วก็น่ารัก มันเป็นวิธีง่ายๆเป็นภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมของคนโบราณนะครับนะ มาครับตักข้าวครับกินข้าวกันเลยดีกว่าพี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของการทานอาหารกันแบบชื่นมื่นนะครับอาหารที่เราทำก็จะมีตั้งแต่แกงไก่ใส่ลูกกล้วยผักเหมียงแล้วก็น้ำพริกเป็นอาหารแบบใต้ครับแบบง่ายๆผู้ชมนะครับท่านไหนที่มาที่นี่แล้วนะครับจะได้ทานอาหารอร่อยๆอร่อยมากๆประทับใจครับที่มาที่นี่หมู่บ้านแห่งนี้เขามีทรัพยากรที่เป็นสมบัติของเขาเองครับสายน้ำที่หล่อเลี้ยงเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินบริโภคอุปโภครวมถึงการเกษตรและที่สำคัญครับเขาสามารถใช้ในการท่องเที่ยวได้อย่างสมบูรณ์ครับ แล้วก็เชื่อครับว่าการพัฒนาในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและก็การอนุรักษ์แบบนี้จะอยู่คู่กับหมู่บ้านแห่งนี้ตลอดไปครับและถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจนะครับอยากชมรายการของเราแบบย้อนหลังนะครับคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ www.thaipbs.or.th/ทั่วถิ่นนะครับหรืออยากที่จะติชมรายการนะครับหรือว่าแนะนำนะฮะบอกกันผ่านเข้ามาได้นะครับที่ทั่วถิ่น @thaipbs.or.th ครับหรือเขียนจดหมายก็ได้นะครับรายการทั่วถิ่นแดนไทยนะครับตู้ปน11ปนฝเสนานิคมกรุงเทพ10902นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ไทยเรานี่เป็นดีนังนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราเรือชาติเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหมอะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ไทยเรานี่เป็นดีนังนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราเรือชาติเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหมอะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย